สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโรงเรียนปรับเรียนออนไลน์ครูลูกจ้างตกงานทันทีเมื่อวันที่สองสิงหาคมมีรายงานว่าจากสถานการณ์การแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ที่ทวีสูงจนมีคำสั่งล็อกดาวน์จังหวัดปราจีนบุรีหนึ่งในยี่สิบเก้าจังหวัดที่สถานการณ์รุนแรงหรือพื้นที่สีแดงเข้มนั้นทั้งนี้ได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวที่เป็นครูอัตราจ้างในงบประมาณของสถานศึกษาเองจากโรงเรียนที่ขาดบุคลากรในการสอนที่เปิดรับลูกจ้างสอนโดยเฉพาะนักศึกษาเพิ่งจบใหม่หรือว่าที่บัณฑิตที่กำลังรอการสอบบรรจุใหม่เข้ารับราชการในสังกัดกระทรวงต่างๆแต่ต้องมาสมัครเข้าเป็นลูกจ้างตามโรงเรียนก่อนมีงานทำหลังเพิ่งจบเพราะว่ามีคำสั่งจากโรงเรียนเจ้าของงบประมาณยุบสัญญาจ้างมีผลตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้โดยอ้างว่าสถานศึกษายังไม่ได้เปิดการสอนมีแต่การเรียนออนไลน์ทั้งที่เพิ่งมีการเปิดรับให้เข้าทำงานเพียงหนึ่งเดือนก่อนหน้านี้ได้รับเงินเดือนค่าจ้างเดือนละ เก้าพัน บาทเพียงเดือนเดียวต้องตกงานทันทีพร้อมๆกันนี้จากที่มีการสมัครสอบบรรจุแข่งขันเพื่อเข้าเป็นข้าราชการครูทุกสังกัดนั้นไม่สามารถจัดการสอบแข่งขันเนื่องจากสถานการณ์แพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ทั้งประเทศในขณะนี้ที่ต้องเลื่อนการสอบไปอย่างไม่มีกำหนดจึงต้องพากันกอดคอตกงานเคว้งไปอีกยาวไกลยังไม่ทราบชะตากรรมชีวิตว่าหลังจากนี้จะมีการเยียวยาหรือไม่อย่างไรในกลุ่มว่าที่บัณฑิตที่ตกงานเหล่านี้หรือไม่นอกจากนี้ยังพบว่ามีคลิปเพลงนำเสนอผ่านทางช่อง YouTube แต่งและขับร้องโดยนายกันพิเชษหรืออดุลมาลิเกตอายุ ห้าสิบเก้า ปีตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนวัดหนองโพรงตำบลหนองโพรงอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีออนไลน์เผยแพร่สะท้อนเป็นเสียงเพลงที่นักเรียนผู้ปกครองหรือตลอดคุณครูผู้สอนลูกศิษย์ฟังคำร้องทำนองแล้วกินใจไปในอารมณ์เพลงยุคสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้อย่างไรก็ตามทางเราเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่กำลังประสบปัญหาในภาวะวิกฤตนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ